อย่างนี้ได้อยู่ โว้เพื่อนใจเย็นมาดิมาดิมาดิเล่นเป็นลูกซองเลยครับ โอ้เยอะมาก สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ reload เยอะมาก ดีครับพี่ แต่ลูกซองให้เพื่อนนี่มา เล่นปืนกลเป็นลูกซองเลย <laughs> สวัสดีเพื่อน reload มีอีกมีข้างหน้ามีข้างหน้ามีอีก มาดิเดี๋ยวรู้จักลูกซองปืนกลมาเพื่อน รู้จักลูกซองปืนกลมาเพื่อนถอยก่อน ตายเพื่อน แล้วก็มันเกินสุดหมดปืนพกดีกว่า ได้อยู่ reload รอก่อน อย่าเพิ่งยิงผม ตายดิเพื่อนมีอีกว่ามีอีก มาดิครับโอ้เยอะเยอะเยอะไปเยอะไป reload ได้อยู่ เออ เออ เออมาดิ เล่นปืนกลให้เหมือนลูกซอง คือคำจำกัดความของปืนกระบอกนี้ครับ สวัสดีครับชอบเลยสเกมเมอร์ท่านอยู่ผม gongza ครับเมื่อในเกม Delta Force กันอีกแล้วนะครับผมเพิ่งไปได้เซตแต่งปืนมานะครับเขาแบบเฮ้ยลองเล่นดูซึ่งมันเป็นมาจากในผม stream ที่ว่าแบบให้เอา loadout มาเล่นกันซึ่งเป็น loadout ที่ผมถูกใจมากนะครับก็คือ loadout นี้ M16A4 ครับแต่ว่าปรับแต่งมาเรียกได้ว่าเล่นเหมือนลูกซองเลยก็คือวิ่งยิง hip fire แทบไม่ต้องขึ้น scope คือแทบจะขึ้น scope ไม่ได้เลยมาดูกันว่าวันนี้มันจะเล่นยังไงสำหรับปืนกระบอกนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์เป็นใจ gongza ด้วยครับ
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3%สูงสุดถึง 50 บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับแต่ตอนนี้ครับ Delta Force นะครับเปิดให้เติมผ่านทาง Termcodegame แล้วครับสำหรับใครที่สนใจครับ โดยแบบผ่านทางแพลตฟอร์ม Steam ครับ เพียงแค่ใช้ UID ก็สามารถเติมได้เลยครับ และก็ในส่วนของใครที่เล่นทางเซิร์ฟ การีน่าครับ ใคร login ผ่านเฟซสามารถจัดได้เลยนะครับ ก็โปรโมชั่นตามนี้เลย ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
ในส่วนของแต่งปืนนะครับก็จะแต่งมาประมาณนี้ซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้รู้เรื่องของแต่งหรอกอันนี้ก็มีคนแบบส่งมาให้นะฮะก็ accuracy 98 นะครับก็เรียกได้ว่า ก็เดินยิงสบายๆเลยนะครับใครอยากได้โค้ดเดี๋ยวผมแปะไว้เหมือนเดิมนะครับอ่ะตัวปืนครับมาเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือเน้นเดินยิง แต่กด 3 นัดนะ ถามว่าขึ้น scope ได้ไหมขึ้นได้ครับเร็วด้วยนะแต่ว่า <laughs> ดีดเป็นม้านะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นสายซิ่งเนี่ยวิ่งยิงอย่างนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเดือดขนาดไหนครับผมไปฮะ let's go บอกเลยวันนี้บันเทิงแน่ <laughs> ไปครับผมเข้าเกมมาแล้วซึ่งปรับเป็น burst mode ก่อนนะฮะเราต้องเล่นระยะใกล้นะทุกคนนะ ระยะนี้เล่นได้ไหมไล่ได้แหละแต่ว่าระยะใกล้เถอะครับ โอเคมา โอเคเรารอเลยเรารอเลยเรารอเลย โยนควันก่อนไหมโยนควันก่อน ซิ่งหน่อยซิ่งหน่อยพี่ชาย โอเคโอเคโอเค โอ้เฮ้ยมีคนวิ่งผ่าน โอ้ ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวรอดันรอดันมาก่อน ต้องรอศัตรูดันมาก่อนนะฮะ โอเคโอเค รอเขาดันมาก่อนเราไม่รีบเราไม่รีบนะ นี่ฮะนี่กดค้างไปกดรัวๆไปไม่ได้กดค้างนะต้องกดรัวๆ โอเค ดีเพื่อน นี่ฮะ feel ลูกซองเลยฮะ เดินมากดรัวๆ โดนอยู่โดนอยู่หนีก่อนหนีก่อน <laughs> โอเคมีคนไม่เห็นเหมือนคนแล้วโอเคบูทมา ยิงไปก่อนมีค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 นเพื่อน อยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนกดไปก่อนกดไปก่อน ไป โอเคมันจะยิงเปิดมันยิงเปิดจุด โอ้ยเพื่อน มองขวาอยู่เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ผมหันมายิงก่อนน่าจะตายนะ วิ่งครับข้างหน้ามีคน แต่มันเล็งยากมากนะ เป็นการแต่งปืนที่แบบ เล็งคือแบบต้อง control ในระดับหนึ่งเลย ตัวอยู่ข้างหน้ากันเต็มเลยเพื่อนโอ้ยังไม่ไหวโอ้นอนก่อน โอเคขึ้นมา ยิงไปครับนี่แหละโอเค
Smoke barrage ready.
มาข้างหน้ามีปะ โอ๊ตเห็นหัวแล้ว แต่ถ้าระยะนี้ก็เล่นลำบากนะโอ้เพื่อนชุบเพื่อนชุบ โอเคเดี๋ยวควันไปก่อน เรายังยึดอยู่ยังยึดอยู่ยึดอยู่ ยิงไปครับยิงไปฮะนั่นแหละฮะนั่นแหละฮะระยะนี้ยิงได้อยู่ โอเค reload โอเคเปิด ulti หาควันหนึ่งที หน้ามีคนอุ้ยเล่นไม่ได้มุมนี้เล่นไม่ได้เราเสียเปรียบ ยิงไปครับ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 ยิงไป โอเค reload เราค่อยๆต้องใกล้จริงนะต้องใกล้จริง โอเครอก่อนรอก่อนรอก่อน ระเบิดนอนก่อน อย่างนี้ได้อยู่ โว้เพื่อนใจเย็นมาดิมาดิมาดิเล่นเป็นลูกซองเลยครับ โอ้เยอะมาก สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ reload เยอะมาก ดีครับพี่ แต่ลูกซองให้เพื่อนนี่มา เล่นปืนกลเป็นลูกซองเลย <laughs> มันจัด ว้า คือง่ายว่าถ้าเรายิ่งเข้าใกล้ครับเรายิ่งได้เปรียบนะสำหรับ loadout นี้นะ ว้าโดนยึดไปแล้วยิงไปก่อนปิ้วปิ้วปิ้ว โดนสแกนอีก โอ้โหอย่างนี้ ไม่รอด เกิดมามีรถขับไปแล้วเพื่อน ดูแล้ว โอเค นี่เราดักรอปะ โอเคมองอยู่มองอยู่ คือเล็งได้นะแต่แบบเล็งแบบหวังผลอะไรไม่ได้เลยอะ <laughs> หวังผลไม่ได้นะแนะนำ ถ้าจะเล็งจริง ได้อยู่ โอ้โห ยิงไปเหนื่อยไปอะ มีตู้เหรอ โอเค ไปครับ มีคนหรือเปล่าเติมความไปก่อนหนึ่งที ไปครับผม โอ้โอ้ได้อยู่ สวัสดีเพื่อน reload มีอีกมีข้างหน้ามีข้างหน้ามีอีก มาดิเดี๋ยวรู้จักลูกซองปืนกลมาเพื่อน รู้จักลูกซองปืนกลมาเพื่อนถอยก่อน ตายเพื่อน เออ แล้วก็มันเกินสุดหมดปืนพกดีกว่า ได้อยู่ reload รอก่อน อย่าเพิ่งยิงผม มันจัดข้างบนน่าจะมีคนนะ มีอยู่เพื่อนตายไป โอเค <laughs> มันอยู่ ก็เล่นอีกแบบก็สนุกดีนะ ผมว่านี่แหละน่าจะเป็นจุดขายของเกมเนี่ยที่แบบคุณสามารถ เล่นอะไรก็ได้อะแต่งปืนยังไงก็ได้ครับแล้วแต่คุณอยากเล่นเลย เปิดควันไปก่อน ต้องอ้อมไปอ้อมมานะปะทะตรงๆไม่ได้ โอ้ระยะนี้เล่นไม่ได้ ไป B2 ก่อน เสียคนวิ่งมาด้วยเฮ้ยกลับก่อน ไป B2 ครับไป B2 ครับข้างหน้ามีคน โอ้โหระยะนี้ เล่น ดีครับพี่โอเค reload เติม นี่น่าจะมีคน ดีครับยิงไปอ้าว ชิวเลย โอเคตรงนี้เยอะเคลียร์ตรงนี้ก่อน โดนควันไปหนึ่งที
Strategic beacon ready to deploy.
อ้อสุนหมด สุนไม่หมดนะที่สุนไม่หมดนะเพื่อน <laughs> เกินมา เพื่อนมาเล่นข้างนอกเหรอ เฮ้ย ได้อยู่ ยิงไปแต่ถ้าระยะนี้ เสียเปรียบนะฮะต้องใกล้จริงๆนะฮะบอกแล้วเราเล่นปืนกลเป็นลูกซอง สนุกมากเลยครับเป็น loadout อีก loadout ที่ผมแนะนำนะใครอยากฝึกเล่นอะไรแปลกๆครับ loadout นี้ตอบโจทย์ฮะ โอ้ยิงอะไรผมเนี่ยมีคนมี reload ก่อน ไม่ตายด้วยตายแล้วโอเคสวย reload ให้พร้อม ข้างหน้ามีคน ตายครับ 3 เม็ดแตกถ้าโดนหัวเต็มๆนี่คือชุดเดียวแตกนะ ฮ่าลูกซองก็สู้ได้เพื่อนมาดิ คุณเป็นลูกซองจริงๆผมเป็นปืนกลที่ปลอมตัวลูกซองฮะ โอเค อยู่ไหนกันอะอยู่ตรงนู้นเหรอได้เลย วิ่งครับวิ่งครับข้างหน้ามีคน โอเค reload ยิงปิ้วปิ้วปิ้ว เปิล blaster ไป สวยเคลียร์หมดฮ่า มันมากครับ <laughs> คือเล่น big field แล้วรู้สึกเกมมันเล่นสนุกมากนะ <laughs> เพราะว่ามันบังคับให้เราต้องวิ่งเข้าครับเราจะมาเล่นแบบไกลๆอย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องวิ่งเข้าครับ รถไป1คัน รถไป2คัน ยิงได้อยู่ ผมว่า M16 เล่นอย่างเงี้ยสนุกกว่าเยอะเลย สนุกกว่าแบบมายืนเคาะไกลๆอ่ะ โอ้ใจเย็นนอนก่อน โอเคครับ ไปต่อ
The enemy has taken objective Bravo 1.
มาดิข้างบนมีคน สวัสดีพี่ จะเล็งทำไมวะเมื่อกี้ มีอีกปะ ตรงเมื่อกี้ข้างล่างอะมี ยิงไปฮะ ยิงไปครับ <laughs> สนุกจังอ่ะ มีคนอยู่ข้างใน ปิ้วปิ้วปิ้ว พอไปครับเพื่อน รู้จักลูกซองไหมเพื่อนโอเค ไป reload โอนครับ โอ้ย ตรงนู้นเยอะมากคือเราต้องอ้อมยิงนะดีที่สุดครับไปกันต่อ ไปแล้วเพื่อนเอาน้ำมีตู ปิ้วปิ้วปิ้ว อ้อมดีกว่า ผมอ้อมดีกว่า มาอ้อมดีกว่า โอเค reload ก่อน โอ เค ระยะนี้ก็ถ้าเล็งได้ก็เล็งนะครับ อุ้ยจังหวะ reload พอดี สนุกมากเลยครับทุกคน <laughs> รถ โอ้ยบ้าเอ้ย ตายไปเพื่อน ว่าไงพี่ โอเค มีอะไรผมเนี่ยโอเคเกือบ โอเคบูท reload น่าจะเยอะมาก ข้างบน โอ้ไม่รู้จะยิงใครดีหรือเรายิงระยะนี้ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> เราต้องเข้าใกล้มาก ไปครับ มีคนหรือเปล่า ข้างบนอ่ะอยู่ข้างบน โอ้เยอะมาก reload โอเค โอ้ต้องอ้อมว่ะ กดแบบกดแบบกดไปเดี๋ยวก็โดนเอง ต้องอ้อมขึ้นบนว่ะผมว่าเราไปตรงๆไม่ได้ครับ เราตรงโดนเขาลุมยิงเอานี่คนนี่ว่ะ โอเค ขึ้นบนมา reload มา
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
ไปแล้ววะ โอเค มีอะไรผมเนี่ย <laughs> หายตัวนี้อยู่มันนอนอยู่ไหนวะผมหาไม่เจอ
Engaging at
เลยลงมาหาตัวนี้แทน
Bravo 1.
เกิดมา โอ้มันยิงของมา โอ้เพื่อน โอเค เราต้องอ้อม ไปกันต่อ
The enemy has cleared objective Bravo 2.
เกิดสู้เลยปะ เกิดสู้เลยปะ
The enemy is completely depleted. Continue to attack and secure the sector.
จุดเกิดสู้เลยปะ อ่ะ เมื่อกี้จุดเกิดแล้วโดนระเบิดป่ะเมื่อกี้ ผมคิดว่าใช่ <laughs> น่าจะโดนระเบิด
Sector Bravo is under enemy control.
เอาไม่โดนนี่ มา อ๋อแต่เกิดไม่ทันละ เอ้ายังอยู่นี่จุดเกิด แต่ว่าไม่ทันแล้วครับ <laughs> ได้แค่เกิดเฉยๆ เรียกได้ว่า วางช้าไป
Stop them from taking this sector at all costs.
ระยะนี้นี่คือยิงแบบ ไม่คาดหวังอ่ะ ต้องรอดันมาอย่างเดียวเลย ขึ้นผมได้ไหม ก็ได้อยู่ยิงไปเดี๋ยวก็โดน เอง
Secure our last sector, whatever it
พลาดชุดแรกนี่คือแบบลำบากนะวัดกัน1-1ใกล้ๆอ่ะ ไปครับ ลุยกันต่อ โอเค ดันหรือเปล่าล่ะ ปิ้วปิ้วปิ้ว reload โอเค น่าจะดันคุยรถ โอเคเพื่อนโหมันดันตรงนู้นกันเยอะมาก มีคนขึ้นมาทางนี้ ใหญ่แล้วเพื่อนมันได้ยินเสียงอยู่แถวๆนี้
The enemy is more than halfway depleted.
ไปด้วยดิ ไปด้วยดิเพื่อน
Keep guarding the sector.
ไปด้วยดิ โอเค
Be advised,
พี่ โอเค
enemy troops are attacking objective Charlie 1.
ระยะนี้อย่าหวังเลยฮะ วันแล้วผมกดที่แบบมาเนี่ย โอเคครับ ข้างล่างมีคนนะ นี่หนึ่งตัว ยิงไปครับนั่นแหละ ได้ตัวหนึ่งข้างบนมี โอเคหลบไปก่อน เย้ย มันโดดล่มลงมา เราจะสู้แต่คนอย่างเดียวนะฮะอย่าง อื่นสู้ด้วยไม่ได้ฮะ
There's nowhere to retreat to. Do not let this sector fall.
มาแน่อย่าง งี้ ยิงไปก่อน ยิงไปก่อนนั่นแหละเดี๋ยวโดนเอง reload โอ้ฮิวก่อนครับ โอ้ ฮิวแล้วโดนขวายิงนะโอ้โหขวาไกลมากขวาเยอะด้วย เกิดมารอตูดันมาครับ เล็งหน่อยไหม ได้อยู่ โหดีเป็นม้าเลย
Attention, objective Charlie
ยิงได้อยู่ยิงได้อยู่ยิงได้อยู่
Enemy control. Find the opportunity to take it back.
โอเค reload มีคนตรงนี้ด้วยนะ อ้อมปะอยู่แถวๆนี้แหละ แถวๆนี้แหละ ใช่ใช่วิ่งกันแถวนี้แหละโอ้เยอะด้วย
Exoskeleton activated!
ตายดิเพื่อนมีอีกว่ามีอีก มาดิครับโอ้เยอะเยอะเยอะไปเยอะไป reload ได้อยู่
Charlie 2, stay sharp.
เออ เออ เออมาดิ ปืนกลลูกซองเพื่อน เออสวยอยู่เพื่อนช่วยสวยสวยสวยแม่นตายไปแล้วเมื่อกี้ มีคนเข้ามาแล้ว โอ้เยอะเยอะได้ตัวหนึ่ง
Strategic beacon ready to deploy.
<laughs> สนุกว่ะ <laughs> คือแบบเล่นมีแต่ความแบบ ความเดือดดาลความเฮฮานะ <laughs> เล่นแบบไม่เครียดเลยสนุกมาก ไปครับ ปิ้วปิ้วปิ้ว ต่อไป C1 กันต่อมีคนโดนด้วย110ตัวครับ มันจะคิวสักถึง100มั้ย72แล้ว มีโอกาสอยู่ ถึง100นี่คือเท่เลยนะ ถึง100นี่คืออาจจะมากกว่าปืนอื่นๆที่เราเล่นกันอีกแล้ว โอเคสวย โอเคตรงนี้ไม่มีคนละดูจาก minimap แล้ว น่ามีคน แล้ววะนี่อยู่นี่เลย วิ่งอะไรผมเนี่ยอย่าขยับเยอะยิงไม่โดน ultimate เรามีกดเลยปะไปครับ ปั๊บปั๊บปั๊บวิ่งใส่เลย ปืนเราเล่นแล้วแค่ระยะใกล้อยู่แล้ว ไม่ได้จะเสีย ไม่มีคนด้วยเหมือนกัน ดีครับพี่ คนดีปะ มีคนเข้ามาข้างในปะเมื่อกี้ คนเรายิงยับเลย เออตายอยู่ ข้างหน้ามีคน โอเค โอ้ ระยะนี้ได้อยู่ โอ้ my god เยอะมากข้างหน้า ยิงไปก่อนเดี๋ยวโดนเองโอ้เพื่อนใจเย็น reload เย้ยตรงนี้เยอะมาก เออกดปิ้วปิ้วปิ้วไป reload ก่อน โดนแหละ เออโดนได้ เออ เกิดมา
Sector, whatever
ระยะนี้ทำอะไรไม่ได้
Cover your ears! Thunder's
ระยะนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะผม โอเค
Copy. Vehicle drop to target location.
ระยะนี้คือต้องเย้ยโดดลงมากันแต่ว่าระยะนี้ต้องตอดกันไปอ่ะหวังว่าให้มันโดนสักนัดสองนัดก็โอเคแล้ว จุดเกิดเพื่อนอยู่
Strategic beacon ready to deploy.
จุดเกิดเพื่อนอยู่ได้อยู่นะ
Artillery barrage ready.
ระวังบ้างไหมเผื่อได้ใช้มั้ง
Request beacon at this position.
วางบ้างวางบ้างเผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้
We have cleared objective Charlie 2.
โอ้โห เพื่อน
Stay sharp.
โดนไหมไม่โดนเลย C2 ได้ยึดได้อยู่ โอเค C1 โถมแล้ว น่าจะชนะนะดูจากสกอร์แล้ว ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งโหมดเฮ้ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งปืนที่สนุกมากอ่ะ
Taken objective
ลองเล่นกันดูทุกคน
Not what I want.
ถ้าใครแบบเบื่อๆไม่จะเล่นอะไรฮะปืนนี้ตอบโจทย์มาก
Forces are attacking objective Charlie 1.
เพลินจัด <laughs> สนุกดีแต่ว่าเป้าต้องตรงแล้วก็ ต้องกล้าลุยกล้าบุกเพราะด้วยความที่มันค่อนข้างจะ ต้องเล่นใกล้มากใช้คำว่าใกล้มากเลยครับ ใกล้ธรรมดาไม่ได้ต้องใช้คำว่าใกล้มาก
Secure our last sector.
แค่ระยะนี้ก็ไม่โดนแล้ว reload ดูดิยิงไม่ได้เลย รอตูดันมา
Strategic beacon deployed.
ดูดิไม่โดนเลย
The situation is critical.
โอเค ชนะแล้วครับชนะปะ
Stand your ground.
overtime
Defend at all costs.
ขอนู้นเข้า โหยิงยากมาก <laughs> ยิงยากมาก เกิดขึ้นมาตรงนี้โอ้มีระเบิดเย้ยใจเย็นเพื่อน
Whatever it takes.
ข้างหน้ามีคนแน่นอน
Objective Charlie 1.
ไปก่อน
Moving on.
ยิงไปครับเพื่อนตรงนี้มีคนเหมือนกัน โอเค ระยะนี้สู้ไม่ได้นะฮะ <laughs> ระยะนี้จริงๆโคขึ้นสโคปนะฮะถ้าจะยิงสู้จริงๆเพื่อนชุบเพื่อนชุบสวย เพื่อนเดินผ่านไปเฉยเลย โอเค คุ้มกันนะเพื่อนคุ้มกันไว้
Situation is critical. Stand your ground.
reload
Defend at
ซ้ายมา เดี๋ยวเราดันกลับเราดันกลับ โอ้ reload
Strategic
จรวดมา
The situation is critical.
กดค้างไปครับรัวรัว
Stand your ground.
โอเคได้อยู่
Defend at all costs.
บนมี โดนหัวได้ยังไงไม่รู้งงเหมือนกัน reload เนี่ยพลาดเยอะไม่ได้นะฮะคือผมว่าชุดหนึ่งสุดๆแล้วคือประมาณ2ชุดถ้า2ชุดแรกไม่โดนเลยเนี่ย ยังไงก็แพ้ครับ13วิสุดท้าย
We've passed the halfway point of the operation.
มันจะต่ออีก 30ไหม หู 87 kill นะ
It's not over yet.
เอาเรื่องนะ <laughs> เอาเรื่องนะปืน อย่างนี้ 87 kill เนี่ย
Secure our last sector, whatever it takes.
อะไร ดำๆอ๋อบันได แล้วไม่ใช่บันไดเออใช่
We're over the halfway mark. Stay sharp and keep moving.
เย้ยเพื่อนใจเย็น
We're running out of time. We hurry up the line and the sector is secured.
ชนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมว่าสนุกดีนะครับถ้าใครเบื่อเล่นปืนเดิมๆปืนนี้ตอบโจทย์สนุกมากครับอ่ะลองไปเล่นกันดูครับประมาณนี้กันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์
Operation complete. Well done.
sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้ให้ทุกคน สนุกมากครับทุกคน <laughs> สวัสดีครับ สกอร์จบเท่าไหร่87 kill ถือว่าใช้ได้เลย บ๊ายบาย